แฟนวอลเลย์บอลไม่ปลื้มกองเชียร์อินโดนีเซียในซีวีลีก 2023 แฟนวอลเลย์บอลแห่วิจารณ์อินโดนีเซียหลังชนะไทยในศึกซีวีลีก 2023 ควันหลงหลังจากที่อินโดนีเซียเจ้าภาพเอาชนะวอลเลย์บอลทีมชาติไทยไป 3-1 เซต 21-25 25-17 25-23 และ 27-25 ในศึกวอลเลย์บอลซีวีลีก 2023 สัปดาห์แรกนัดสุดท้ายส่งผลให้นักตบหนุ่มไทยชนะ 2 แพ้ 1 จบรองแชมป์ของสนามแรก ขณะที่อินโดนีเซียชนะ 3 เกมรวดคว้าแชมป์ไปครอง อย่างไรก็ตามมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเมื่อแฟนวอลเลย์บอลไทยไม่ประทับใจการกระทำของแฟนวอลเลย์บอลอินโดนีเซียที่มักจะส่งเสียงโห่ทุกครั้งที่ทีมชาติไทยเป็นฝ่ายเสิร์ฟและยังไม่ปลื้มการตัดสินของกรรมการในหลายๆจังหวะอีกด้วยเรามาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะความคิดเห็นนี้บอกว่าเกลียดการเชียร์แบบนี้สงสารนักกีฬาค่ะความคิดเห็นต่อมาบอกว่ากองเชียร์ไม่มีมารยาทการเชียร์เลยความคิดเห็นนี้บอกว่ากองเชียร์อินโดนีเซียยังสอบไม่ผ่านทั้งกองเชียร์และคณะกรรมการไม่ผ่านค่ะความคิดเห็นนี้บอกว่าการโห่ตอนฝ่ายตรงข้ามเสิร์ฟเรื่องนี้เรื่องเดียวก็คือว่าแย่สุดๆแล้วยังจะมีเรื่องกรรมการโกงอีกความคิดเห็นนี้บอกว่าไม่โดนบอกโดนงงกับกรรมการมากสงสารนักกีฬาไทยความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเห็นด้วยครับสงสารนักกีฬาเรามากเสียงโห่เวลาเสิร์ฟทำให้นักกีฬาเราไม่มีสมาธิความคิดเห็นนี้บอกว่าฝึกรับแรงกระแทกเพื่อไปสู้ต่อจ้าความคิดเห็นนี้บอกว่าแพ้ก็สู้ต่อไปรู้ๆอยู่นั่นคืออินโดนีเซียความคิดเห็นนี้บอกว่ารู้ๆอยู่แล้วประเทศนี้ป่าเถื่อนยังไม่พัฒนาไม่ต่างกับฟุตบอลความคิดเห็นนี้บอกว่าอินโดนีเซียขึ้นชื่อเรื่องเถื่อนและโกงอยู่แล้วความคิดเห็นนี้บอกว่าประเทศที่เป็นเจ้าภาพบางแต้มก็ไม่น่าโกงก็โกงความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเชียร์ต่อค่ะปล่อยเขาไปเถอะค่ะไม่ต้องเครียดยังมีสนาม2ให้พิสูจน์ฝีมือสู้ๆนะไทยแลนด์คุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะสำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลซีวีลีก 2023 ในสัปดาห์ที่ 2 จะแข่งขันระหว่างวันที่ 28 กรกฎาคม ถึง 30 กรกฎาคม 2566 ที่เมืองซานตาโรซาประเทศฟิลิปปินส์โดยทีมไทยจะลงสนามแมตช์แรกพบกับฟิลิปปินส์เจ้าภาพในวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคม 2566 เวลา 18 นาฬิกาอย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ